สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำคันนี้เลยนะคะ Accord ปี 2009 เครื่อง 2.0E เกียร์ออโต้ค่ะ เจ้า Accord คันนี้ราคาอยู่ที่ 324,000 บาทค่ะ ผ่อนอยู่ที่ 6,370 บาทค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ เบาะไฟฟ้า เบาะหนังสีครีม ภายในกว้างขวางสะอาดตาค่ะ ค่ะท่านใดสนใจทักมาสอบถามหรือโทรมาปรึกษาเราก่อนได้นะคะ ร้านเรายินดีให้คำแนะนำค่ะ ออกรถได้ทุกอาชีพ บริการหลังการขายมีศูนย์บริการซ่อมเป็นของตัวเอง รถสวยคุณภาพดีต้องเชยุทธคาร์ค่ะ